ถอยไปแนะครับคำว่าคนละอย่างพวกคุณถอยไปมละอตอนที่เรียนหนังสือเรียนหนังสือมาออ่านศึกษาได้ตัวเองไปเจออะไรบางอย่างที่อาจารย์เขียนไว้บางทีเมื่อเรามานั่งพิจารณาของทางด้านสังคมเราสังคมเราทุกวันนี้ที่มันจะไปข้างหน้าหรือว่าถดถอย ก็ต้องเอาความคิดบางอย่างบางตัวลงไปใส่ในหนังสือแล้วก็มองมองดูภาพว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงแล้วทีนีอ้อย่างเช่นระบอบสมบูรณ์รันายาสิทธิราชเป็นระบอบพ่อปกครองลูกก็คือพ่อคุณรามคำแหง เมื่อมีความเมื่อมีความหรือมีเรื่องอะไรบางอย่างหรือว่าข้อพิพาทโตแยงคาว่าข้อพิพาทโตแยงมันไม่ใช่ก็คือมันเรื่องภายในบ้านเราเรื่องภายในบ้านเราเรนี้เราต้องค่อยคุยกันไปก่อนนะก่อนที่จะเอากฎหมายมาว่า กฎหมายต้องเป็นกฎหมายอ่แบบครอบคลุมไปทุกอย่างแล้ทีนี้ก็ช่างครับเราจับได้ว่าก็ช่างครับไม่ต้องไปสนใจค,คุณจะมาจากไหนก็ช่าง คุณจะมาจากอุดรธานีใช่ไหมตอมาจากอุดรธานีบอกว่าหน้าเหมือนและหน้าคือท่านประยุทธ์จ,จันทร์โอชาแล้วจะมาบอกว่านอนเวลาไหนก็ได้แล้วก็มานั่งเซลฟี่แล้วก็มาบอกว่าเป็นคนคนที่ประชาชนคนไทยยื่นดอกไม้ดอกกุหลาบให้วันนั้นไม่ได้ถ้าคุณจะใช่ผมก็ไม่เชื่อคุณ ใช่ครับการที่เราทำอะไรเนี่ยดูนี่<อ>บ,บางทเีเดินไปคล้ายๆจะขึ้นตอยมั่ยได้เลยไม่เกี่ยวครับเราวแต่คณครับ <c oughs> นี่ๆี่ยครับจนผุหลีกแล้วก็ต้มน้ำร้อนม้กินกาแฟอันนี้ เราต้องคิดเสริมคิดเพิ่มเติมว่ามันดีไหมนี่คือการปกครองแม่พ่อปกครองลูกแล้ะนี่นี่คือพูดออกมาก่อนนีพูดออกมาก่อนนีพูดไม่ใช่มั่วออกมาก่อนอะไรไหมพูดออกมาก่อนได้ในสิ่งที่ผมเรียนมานี่ยมันเป็นเรื่องที่ เปลอาบางที่สุดนั่นเดีอยรียนนว่าญา์ญาณอย่าลืมนั่นเองเปล่าบางนี่สุดนั่น,นรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยสองห้าสี่ศูนย์มนุษย์กับสังคมสถาบันและกระบวนการทางการเมืองไทยอย่าลืมนะสถาบันพระมหากษัตริย์ผมเรียนมา เ,เรื่องที่ประาบางที่สุดนะ